พ่นน้ำด้วยพัดพ่นน้ำขึ้นมาด้วย
ถ้าเป็นกลัวก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย
เหมือนเด็กดู
โอ้ย
เขาซีเรียส
อันไหนอันไหนก็
ที่เหลืออยู่
อืมเอา
เออเด้อเขาบอกมันบาดคอเขาอย่าทำ
เป็นบ้านอนลงไปที่น้ำ ทำกันเนี่ย
เห็นบ่
เอาผักมาพี่ก็ได้
ทีนี้ที่มาตะบะ
เด็กชายมัตตบะ
เอาเต็มแก้ว
ผมบอกหอยเชอรี่ปะ
มันนั่นแหละ
เอาปวดมาให้แน่
ใจเสียแล้วบ้าน
ไม่ได้ปวดเห็นแน่แพทนี่หันละเนี่ย
เต่าคือเต่าใหญ่ใช่ไหม
เว้ย
ข้างหมด
ครับเพื่อน
นั่นเนี่ยที่ชูแพท
ไม่กูเซ็น
ดอกดู
กูเซ็น
ทางสวนเนี่ย
ไม่ได้
ก็ค่อยเป็นเสียพักเนื้อสาวผม
กรมอนามัยปะเนี่ย
เดี๋ยวบ่ไฟมาเนาะ กินแบบมืด
อีหลี
มึงเห็นงานผิดป่ะเพื่อน มึงเห็นงานผิดหน่วยงานป่ะ
สัตว์
มึงต้องไปยื่นน้ำไม่เหรอ
อันนี้พี่เอ็มมันถูกไหมอุ้ยขอโทษ
อนามัยอนามัย
ใจเย็น
อนามัยบ้านของคุณ
เจ็บไหมพี่เอ็ม
ไม่เจ็บหรอก
เป็นยัง
มันรถติดต่องามๆเด้อ
มีมาม่าอีกไหมอ่ะ มาม่าเอาลงให้ไปขวัญหน่อย อย่าใช้คำนี้ได้ป้ากาย
พี่ด้ามาม่าไหมลูก
สั่งคำบอก
เดี๋ยวพี่เอ็มเอาเส้นแก้วขึ้นก่อนดิไอ้กายเอาเส้นแก้วให้ลูกก่อน
จ้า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  เอาลงตรงนี้เลยจ้ะ
น้ำตีไหม
ได้นะพ่อ
อันรถตีขึ้นนี่ว่าโอ้ยเราดีกอกปากเขาไปเลยค่ะ
มันจีสีแทรกพอดีเห็นปะ
โอ๊ย มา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  เอาพ่อแอบไปข้างล่างก่อน เปิดเอ็มอยากเอาคลิปไปลง
เอาจ้ะเนาะ
เองอ่ะน้องแก้วกายกับชัดมาเอ็มจะชนแก้วกับกายกับชัด แพ้หยุดก่อน
ลิ้นดี
พ่นน้ำด้วยพัดพ่นน้ำขึ้นมาด้วย น่ากลัวมาก
แต่เอ็มจะเห็นมอเขาเจ้าเห็นเป็นแบบที่จังหวัดมุ้งไหม
เป็นแบบอะไรนะ
เหมือนมุ้งเลยพี่เอ็มเป็นเต็นท์นี่แหละแต่ว่ามันมีตาข่ายไง แล้วถังบัตรเขามาตั้งเลย
ไม่ไม่เราเขาไม่ได้ไปตลอดเขาเจ้าเขาจะ
โมแมนค่ะบ่ไฟก็เขาเก็บ
แล้วมันสีน้ำเงินเอาข้างถังข้างหลังเขา
แต่ใจไงอย่าเว้าดัง
จะหันก็จะหัน
เขาก็กินแบบ
พี่เอ็มกินต้นหอมไหมหนูเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงตัวเองเถอะ
กูกินกูกินเอามานี่
มีหอดขนาด
ที่อยากหอมอย่างหอยแครง
ถ้าหน้าคุณไม่กิน
มือคนขอหอยแครงจะโทนเด้อ
เออเออ
เอามีคนละเครื่องเลยแปดร้อย
แค่น้ำแข็งอยู่ถัง
สองคนแปดร้อยไปทั้งขายที่เลย
เลอะ
เอาน้ำแข็งอยู่ฟังทางไหนอ่ะ
เมื่อคืนนี่ชัชนันมาเด็ก
ตามน้ำมึง
เมื่อคืน
น้ำมึงค่ะ
เมื่อคืนชัชนันมาดึกว่าจะใช้
น้ำมึงค่ะ
โมเมนถังน้อยนะแหม่
คนละครึ่งซื้อเหล้า
เอาไปจองโต๊ะ
ซื้อเหล้า
อ๋อ
เริ่มกินเริ่มโวยวาย
เริ่ม
เดี๋ยว
เพราะว่าเสียงบอสาย ไอ้ปอ
ครับ
เอาเราพ่อไปทางไหน
โทรไปบอกพ่อพ่อผมโทรกลับเลย
พ่อกินข้าวหรือยัง
โอ้นุ่มพ่อไปซื้อคือ เอ็ม เค เลยนี่แหละแพ็คละร้อยเก้าบาท
ฮัลโหล
เราจะไป
อันนี้หมูของร้านหรือว่า
ลุงขอสายปู่ได้
เราเอาซื้อมา
ของร้านนี่
ตาได้ไหมตาอยู่ไหน
ของเราซื้อมา ทำไงกับเย็บทำไงกับเย็บ โอ้เพราะว่าคนเห็นเอ็มเคเขาจะใส่อันนี้กัน
ใช่ใช่ใช่ขอคุยกับตาหน่อย
ไปซื้อมา
ย่าก็ถือไปด้วยย่าก็ออกไปด้วย
พี่เอ็มมีขวดน้ำเปล่า
แม่ไปไหน
แฟนมา
ว่ายสิขอเงินเนาะ
กลางเต้น
พี่เอ็มขอใส่น้ำเปล่าหน่อยนะเพราะว่ามันมันเยอะมาก
กาย
เปิดประตูเคาะ ขอเลย โอเคโอเค
ค่ะโอนตังแล้วเอ็มโอนไปแล้วค่ะ
อ่า ถูกใครโอนไปแล้ว
เอาไอ้เปิ้ลหยุดเหรอ อ๋อเปิ้ลหยุดเหรอ